สวัสดีครับผม X Creator ครับในสัปดาห์นี้ผมจะมาทำการแนะนำสินค้าอย่างหนึ่งซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสินค้าด้านนี้มันคืออะไรเพราะว่าผมได้สั่งจากเว็บไซต์ของ Banggood เป็นจำนวนมากครับผมเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันแล้วมาดูกันเลยว่ามันคืออะไรครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับผมไม่เคยสั่งอย่างอื่นนอกจากพวกเครื่องมือ <laughs> จากเว็บไซต์ของ Banggood ขนาดกล่องก็กระทัดรัดแต่ผมพอจะเดาออกแล้วว่ามันคืออะไรถ้ายาวๆแบบนี้ เดง โอ้โห ขนลุกเลย มันคือเครื่องเจียร์นั่นเองครับผม ตัวนี้ ยี่ห้อฮิลด้า เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเจ๋งยังไงเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูก่อน เริ่มจากที่เครื่องตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวยี่ห้อ Hilda ครับผม ที่ผมเลือกยี่ห้อเนี่ยเพราะว่าอุปกรณ์หรือว่า accessory ต่างๆเนี่ยที่เขามีขายเนี่ยมันมากกว่ายี่ห้ออื่นๆ ซึ่งเป็นพวกนี้มัน สามารถหาซื้อได้ง่ายกว่า เอาง่ายๆเลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ย มีกำลังอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งมันแรงมาก เป็นตัว mini drill ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แรงมาก ไม่ว่าจะเจาะขัดอะไรก็ไม่ต้องกลัวมอเตอร์ไหม้ฮะ เราสามารถที่จะ ใช้งานได้แบบโหมดหนักๆได้เลย ตัวนี้เราก็ปรับให้ตัวเบาสุด ปรับให้แรงสุดก็จะอยู่ที่เลขหก ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดธรรมดา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ขอแขวนครับผม เวลาเราใช้สายอ่อนที่ต่อร่วมกับเครื่องตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้แขวนลงไป เราก็ใช้สายอ่อนเนี่ยเราจะมาพูดอีกที โอเคฮะ เดี๋ยวผมเริ่มประกอบจากตัวนี้ก่อน ที่เป็นตัวขาจับเนี่ย มันจะเหมาะมากสำหรับการที่เราประคอง เราก็แค่หมุนตัวนี้ออกมา แล้วก็เอาตัว ประคองหรือว่า มือรองจับตัวนี้สวมลงไป แล้วก็ใส่ดอกนี้เข้าไป สามารถเอาไปเจาะผนังได้เลย แต่ว่าอย่าไปใช้ที่แบบหนักๆมากจนเกินไป ตัวนี้ เราก็ใช้ตัวนี้ล็อก ส่วนการล็อกเนี่ยเราจะต้องทำการกดปุ่มตัวนี้ก่อนสีแดงตัวนี้ เหมือนเป็นการแบบว่าไม่ให้ตัว ปลายเนี่ยเลื่อนครับผม ถ้าเราไม่จำการกดเนี่ยก็จะหมุนตาม ถ้าเรากดปุ๊บก็จะล็อกพอดี เราก็แค่ทำการเปิดสวิตช์ตัวนี้ เราจะเอาความแรงสักประมาณ สี่แล้วกัน แล้วก็เปิดสวิตช์นะ แล้วก็ทำการเจาะออกไปครับผม ตัวนี้ ง่ายๆสบายๆ โอเคในส่วนตัวนี้ก็จบไปก่อน ส่วนการใช้งานพวก อย่างอื่นก็นี่ตัวนี้พูดถึงตัวนี้ก่อนแล้วกันตัวนี้เนี่ยสำคัญมากเลย เวลาเราใช้งานเราก็หมุนเข้าไปเหมือน กับอันแรกเลยเหมือนขาจับนั่นเอง ตัวนี้ ก็แค่หมุนเข้าไปเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ล็อกตัวนี้สามารถปรับได้ ประมาณนี้ นี่เราก็ ใส่ดอกที่เราต้องการจะขัด ชิ้นตัวนี้ ตัวนี้เราจะต้องไปดูว่ามีให้เราเลือกเล่นหลายอย่างเลย ที่เป็นอุปกรณ์ที่เขาแถมมาเป็นตัวขัดละเอียดขัดหยาบ ขัดงานพวก ชิ้นเล็กๆอะไรพวกนี้ ใช้ได้หมดเลย มันง่ายอ่ะเราไม่ต้องมานั่งแบบ จับกระดาษทรายเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาทำการขัด ก็ประกอบเข้าไปตัวนี้ แล้วก็เช่นเคยฮะทำการกดปุ่มนี้ แล้วก็ล็อกตัว ด้านหัวก็จะไม่หมุนตามก็จะเป็นการล็อกละ โอเค เรามาเริ่มขัดดูกันเลยดีกว่ามันจะแจ่มสักแค่ไหน ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ตัวกาดป้องกันตัวนี้ถูกใจมากเลยไม่ต้องใส่แว่นในขณะที่เราทำงาน ใช้ตัวนี้ในการบังเพื่อป้องกันพวกสะเก็ดต่างๆได้ครับโอเค ตัวนี้ก็จบไป ส่วนตัวนี้ครับผม ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าจะมีระดับบอกเราสามารถยืดขึ้นยืดลงได้ ตัวนี้ เราใส่ดอกไปครับ ส่วนช่องฝั่งนี้เราก็เอาไว้ใช้ในการมอง เวลาเราแกะสลักไม้เหล็ก หินอะไรก็สุดแล้วแต่อะไรว่าดอกนี้เราจะไปใช้งานประเภทไหน ตัวนี้เราก็ปรับระยะความสูงต่ำ การใช้งานก็ประมาณนี้ ยกขึ้นยกลงได้ ให้อยู่ที่ระดับเท่าไหร่เราก็ปรับเอาตัวนี้แล้วก็ทำการหมุนล็อก แล้วก็เปิดเครื่องทำการเจียได้ โอเค ในส่วนของตัวนี้ก็ได้ประมาณนี้ฮะ เรามาดูตัวนี้กัน ซึ่งเป็นไฮไลท์ของเครื่องนี้เลย นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ สายอ่อนตัวนี้ คือถูกใจมากอะเครื่องนี้มันได้อเนกประสงค์เลย ซื้อมาชิ้นเดียวก็คือครอบคลุมครับผม ตัวนี้ เราจะทำการประกอบให้ดูมันอาจจะแบบ ยากสักนิดนึง แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของเราครับผม นี่ฮะตัวนี้ จะมีอยู่ด้วยกันสองด้าน ซึ่งเรา ด้านเกลียวฝั่งนี้เนี่ยใส่เข้าไป แต่เราจะต้องเอาตัวแกนตัวนี้ออกมาก่อน เพื่อที่จะใช้หนีบกับตัวปลายดอกตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไปไม่ต้องลึกครับผม ให้แบบพอ หนีบอยู่ได้ก็ใช้ได้ละ โอเค ขณะนี้ แล้วก็ทำการล็อก เช่นเคย แล้วจากนี้เราก็เลื่อนกลับเข้ามา หมุนล็อกตัวนี้เข้าไป ทีนี้ ปลายเนี่ยก็จะมาอยู่ฝั่งนี้แล้ว เราก็หาพวกดอกอะไรใส่ลงไปก็ได้ หรือว่างานขัดงานเจีย เราจะใส่ดอกแบบไหนเราก็สุดแล้วแต่เราเลย มันก็จะยิ่งละเอียดยิ่งขึ้นครับผม เปรียบเสมือนพวกปากกา ส่วนตัวนี้เวลาเราล็อกใบเนี่ย เราจะต้องมีตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ที่เขาให้มา ก็คือตัวล็อกก้านจะมีรูอยู่ด้านข้างตัวนี้ฮะ เราก็หมุนจนกว่าจะให้ตัว ก้านเนี่ย ลงไปในช่อง เหมือนเป็นการล็อกใบการหมุนตามเท่านั้นเองฮะ เราก็ใส่ลงไป เราก็ทำการล็อก นี่เราเปิดใช้งานดู มันจะหมุนไหม สุดยอดเงี้ย ถ้ากับว่าแล้วเราก็เอาเครื่องเนี้ยไปทำการแขวน ถ้าเราเวลาเราใช้งานเราก็ ง่ายละ ทีนี้ก็จะประคองในการแกะสลักหรือว่าแกะสลักชื่อเจียขัดอะไรเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆเลย
Well, would you look at that? My glass is empty, glass empty. How about I get another drink, baby, drink, baby? Okay, I get it. You got fire burning, fire burning, right there in your eyes. But when you got But when you got This whole thing, I like the way you look at me. How about we just go with the flow? Now you know.
สุดยอดเลยครับผมเจ้าเครื่อง mini drill ตัวนี้ยี่ห้อ Hilda สามร้อยห้าสิบ วัตต์ครับผมที่ผมถูกใจมันมากเลยก็คือเจ้าตัวนี้แหละ สายอ่อนตัวนี้ เปรียบเสมือนปากกาด้ามหนึ่งทำให้การทำงานเนี่ยง่ายเลย เป็นการขีดเขียน ขัดเจียอะไรก็สุดแล้วแต่เราเลยครับผม และที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับความเร็วความแรง ตัวนี้มันปรับความเร็วได้ สามารถที่จะเลือกระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ง่ายมากต่อการใช้งานครับผม ไม่ว่าจะเป็น แกะสลักหินเหล็กไม้อะไรก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพวกอุปกรณ์พวกนี้แหละที่เขามีให้มาหรือว่าเราจัดหามา และอย่างหนึ่งผมจะแนะนำคือตัวยี่ห้อ Hilda ตัวนี้จะมีพวกอ c เซสซอรี่หรือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมเนี่ยให้มาเล่นเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็จะมีขายแยกอีกต่างหาก เราต้องไปหาดูจากเว็บไซต์ของ Banggood ครับผมเราก็ ทดลองมาหาดูกันได้ แต่จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือพวกนี้จะไม่สามารถใช้กับพวกรุ่นอื่นๆได้ จะใช้ได้จากเฉพาะของยี่ห้อ Hilda นี้โดยตรงเลยครับผม แล้วเผื่อใครสนใจก็สามารถจะหาสั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของ Banggood ครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าตัวนี้ไว้ใต้คลิปวิดีโอของผม ก็คลิปนี้มีไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนจบ
Burning, fire burning, right there in your eyes.